ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะ
เพลงเพราะ
ดึกๆแบบนี้ใครที่ยังไม่นอนอยู่เป็นเพื่อนปิ่นกันก่อนนะ อยู่เป็นเพื่อนกันไม่พอนะคะ ดูรายการนี้ได้รับสาระประโยชน์แน่นอน แล้วก็นำไปใช้ได้จริงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับผมน้องปิ่นสวัสดีครับ
อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ คุณหมอขาใครที่ดูรายการนี้แน่นอน
ครับ
เชื่อได้เลยว่าได้สาระประโยชน์แน่นอน
อืม
แล้วก็ได้รู้จักผักผลไม้
ถูกต้อง
สมุนไพรต่างๆ ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้จักเขาดีพอไม่รู้จักวิธีการกินวิธีการใช้ของเขานะคะ
อืม
ดูรายการนี้ได้เรียนรู้อะไรมากมายเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีหมอโฉบที่นั่งอยู่ตรงนี้
อ้า ว
ที่นั่งปักกดอยู่ตรงนี้
ปรากฏ
ที่นั่งจำศีลอยู่ตรงนี้เป็นระยะเวลาสามปีแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
จำศีลด้วยโอ้โห
และให้ความรู้กับพวกเราอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวเชียว
น่าจะไปบวชเป็นพระเนาะ
ก็คล้ายๆแล้วแหละอีกนิดนึง
แล้วก็ไปเปิด แล้วก็ไปเปิดไออารามแล้วก็ให้ให้ความรู้สมุนไพรเออน่าจะเข้าทีเขามีไหล
ให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร คุณหมอ หรือว่า
หรือว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว
ไม่เอาอยู่ตรงนี้แหละ จะได้ใกล้ชิดจะได้แซวเล่นกันได้แบบนี้ไปนานๆนะคะคุณหมอคะ
อ่า ได้ครับ
คุณหมอเอาอย่างนี้
อืม
ณปัจจุบันนี้ของหวานกำลังมา
อืม
ติดหวานกำลังมาเหมือน อี พี ก่อนที่เราคุยกันเรื่องการลดหวานใช่ไหม
ใช่
เหมือนอยากจะหยิบอะไรใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ก็ว่าครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้ว
ค้างไว้
ค้างไว้ก็คือชะเอมใช่ไหม
ชะเอมชะเอมใช่ชะเอมมีรากชะเอมเนี่ย
อื
นะแล้วก็จริงๆนะเราให้น้องปิดฟันดีอยู่ใช่ไหม
ม ก็ก็วีเนียคุณหมอ
อ่าฟันดีเคี้ยวได้
แต่ก่อนอื่นอะกลิ่นเขาหวานมากเลยนะ
ฟันแนะฟันแนะ
ชอบมี snack อะไรแบบเนี้ยกัดไม่เข้าอะ
ฟันเดี๋ยวบอกฟันดี
วีเนียคุณหมอ แต่อุ๊ย
อมก็ได้อืม
อม หวานเลย
อืม
หวานเหมือนแบบลูกอมที่แบบชุ่มคออ่ะ
อืมนี่แหละ
อุ๊ยเขาช่วยชุ่มคอด้วยนะคุณหมอ
ก็ชะเอมมันช่วยทำให้เกิดความชุ่มคอ
อืม
แล้วพอเสร็จนะเอาน้ำธรรมดาอืมกินน้ำตามซะนี่น้ำธรรมดานะกินน้ำอุ่นๆตามดีแน่ใจ
แน่ใจนะ ไม่ใช่น้ำมะเขือพวงนะ
ไม่ใช่
ตอนนี้หนูยังอมอยู่
อมได้อมแล้วก็
หวานมากเลยคุณหมอ
อมแล้วก็เคี้ยวๆแทน
แต่ไม่คุ้นหน้าเลยน่าจะไม่ได้มีขายทั่วไปไหมหนูว่า
มีขายทั่วไป แต่ว่าที่เขาขายทั่วไปอ่ะเขาผ่า
เป็นแว่นๆเหรอคะอ
เป็นแว่นๆอ่ามันคนละไอ้นี่กัน
ื ม อุ้ยหวานมากๆเลยอะ
มาเนี่ยชะเอมเทศชุ่มคอ
หวานขนาดนี้ช่วยลดน้ำตาลได้ด้วย
บำรุงร่างกายหวานเนี่ยเห็นไหม
อืม
หวานเนี่ยรากชะเอมมีติดบ้านไว้
ค่ะ คุณประโยชน์ของเขาก็คือช่วยลดน้ำตาลใช่ไหมคุณหมอ
เอ่ออย่าง
หรือมากกว่านั้นอีก
น้ำตาลเป็นส่วนหนึ่งดีกว่ามันคือสารให้ความหวาน
ค่ะอ๋อเป็นสารทดแทนใช่ไหมคุณหมอ
นะครับแล้วช่วยทำให้ช่วง ใช่เป็นสารทดแทนความหวานได้ทีนี้ทำชาชะเอมก็ได้ทำชาชะเอม
ค่ะ อยากชิมได้ไหม
ทำชาชะเอมแต่ทีเนี้ย เอ่อได้ได้อ่า
อ่า
อ่าก็ต้อง
ก็ต้องล้างหม้อก่อนอันดับแรก
ก็ต้อง เออนั่นสิล้างหม้อก่อนอันดับแรก
เราต้องล้างหม้อกันก่อน
ล้างแล้วล้างแล้วอันนี้เสร็จแล้วนะอ่ะเดี๋ยวต้มชะเอมให้กิน
สูตรนี้คือสูตรชาชะเอมสำหรับสายหวานที่อยากจะกินน้ำหวาน ก็ไปหาชะเอมมาต้ม
เนี่ยแต่ว่าชะเอมเนี่ยเขาก็ใส่ในอันนี้นะเก๊กฮวยอ่าเป็นส่วนผสมของเก๊กฮวยได้เหมือนอ่าเขาเขาเอาไปต้มรวมกับเก๊กฮวยไง
เป็นส่วนผสมเหรอคะคุณหมอ อ่า อ่า
เขาเป็นเก๊กฮวยชะเอม
ค่ะ
นะ
อ่าระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วเราลองมาต้มชะเอมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
ต้มแล้วเดี๋ยวแช่ไว้
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมายจะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้องถิ่น
จะแอ่วในภาคใดก็ตามเฮาคือเมืองสยามปกคลุมทั้งแผ่นดิน วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
มันเป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่ รสชาติที่กำลังหายไป ให้ฟ้ากลับมาไวๆให้โลกฮับรู้
รสชาติที่หายไป
จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย
อยู่ในใจไม่ลืม
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคน ไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน
ระหว่างที่เรา รอชะเอมคลายความหวานออกมา เรามาพูดคุยกันหน่อยว่าณปัจจุบันเนี้ยสารปรุงแต่งให้ความหวานก็เยอะเยอะขึ้นนะคุณหมอเนาะ
ครับ เยอะเยอะเยอะมากฮิตฮิตตอนนี้จะมีสองอันก็คือตัวของ
มีหลายอย่างอ่ะ ใช่ เหมือนหญ้าหวานจะเยอะใช
หญ้าหวานใช่หญ้าหวานจะเยอะแล้วหาซื้อง่ายลองลงมาก็จะเป็นตัวของเอ่อหล่อหางก๊วยที่เป็นผลิตภัณฑ์ตอนนี้นะครับ
่ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ที่ที่จะพอมีหาซื้อได้ตามท้องตลาด
ค่ะคุณหมอแล้วถ้าสมมติว่าเราทานในปริมาณที่อ่ะเยอะสมมุติเราใส่หญ้าหวานไปเยอะ
อะไรอ่ะ ใส่หญ้าหวานเยอะไม่อร่อย
ใส่หลักหญ้าหวานอย่างเงี้ยสมมุติเราใส่ไปเยอะปุ๊บมันจะมีผลกับระดับน้ำตาลในร่างกายของเราไหมหรือก็ไม่ได้มีผล
ผล ไม่ได้เยอะไม่ได้มีถ้าเป็นตัวหญ้าหวานเลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีแต่ว่า
แล้วหล่อฮังก๊วยอะคะเหมือนกัน
ไม่มีเหมือนกัน
อืม
เนาะเพราะงานบอกแล้วว่าไม่มีผลต่อตัวของตัวเอ่อระบบน้ำตาลในเลือดจะช่วยเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยมันเป็นความหวานที่
ค่ะ เป็นความหวานที่ช่วยลดได้ด้วย
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ทดแทนได้แต่ว่าอย่าไปกินเติมแล้วกันเพราะบางคนไปเติมไม่ใช่กินโดยแบบเอาความหวานของเขาเป็นตัวพระเอกไปกินเติมอ่ะเติมเพิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้ ยิ่งเขาเรียกว่าหวานบวกบวก
หวานบวกบวกไปอีกหวานร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หวานน่ะนะเดี๋ยวมันก็จะนำพามาสู่สิ่งที่เรียกว่ากลายเป็นน้ำตาลสะสมทีนี้จริงๆพอเรากินพวกกลุ่มน้ำตาลเนี่ยเยอะๆเนี่ยหลักการอีกอันนึงที่ง่ายๆเลยก็คือต้องกินยากลุ่มขับปัสสาวะให้เยอะ
ค่ะ อืม อืม
ก็คือต้องล้าง
ค่ะ
นะครับล้างออกล้างออกจริงๆตัวล้างออกก็ถ้าพูดถึงตะไคร้อันนั้นก็ส่วนหนึ่งถ้าพูดถึงง่ายๆก็คือกลุ่มของใบเตยนะใบเตยแต่ใบเตยที่จะช่วยขับปัสสาวะได้ดีเนี่ยต้องเป็นรากใบเตยนะ
ค่ะ รากเหรอคะคุณหมอ
เขาใช้รากแต่ตัวของที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็คือใช้ใบ
ค่ะ
เอาใบมาทำให้เป็นตัวเขาเรียกว่าแต่งสีอันที่หนึ่งแต่งกลิ่นให้เกิดความหอม
ค่ะ
นะครับแต่งสีแต่งกลิ่นให้เกิดความหอมก็คือหอมเย็นชื่นใจบำรุงหัวใจขับปัสสาวะได้บ้างนะครับแต่ตัวที่ฤทธิ์ในการขับปัสสาวะของใบเตยจริงๆเนี่ยนะอยู่ที่เหง้าของมันหรืออยู่ที่รากเพราะ
ค่ะ รากเหง้าเนี่ยเหรอที่มาของคำว่ารากเหง้าอืม
รากเหง้าใช่ ต้องเอาตัวนั้นแหละมาใช้ในการทำเรื่องของการขับปัสสาวะครับแล้วตรงรากเหง้าของใบเตยมันไม่ได้อร่อยนะครับมันไม่ได้หอมเหมือนใบ
ค่ะ ค่ะ มันรสชาติไงคะขมขมเฟื่อน
มันก็ไม่ถึงกับขมจืดอีกอันหนึ่งที่ดีก็คือตัวของรากยะคาอ่ารากยะคาตัวนี้ก็รสชาติไม่เอ่อไม่ได้ไม่ได้ฉุดฉาด
ๆค่ะ
นะครับไม่ได้ฉุดฉาดหาซื้อได้แต่ก็มีส่วนหนึ่งอยู่ในกลุ่มของสมุนไพรที่เราเคยเอามาครั้งที่แล้วก็คือตัวของจับเลี้ยงที่มันมีรากยะคาอยู่ด้วย
ค่ะ
นะตัวนี้ก็ช่วยขับปัสสาวะได้ดีอีกอันหนึ่งก็คือตัวของเส้นไหมข้าวโพด
คือใหญ่ๆอ
ไอ้ใย อ่าอันืนั้นน่ะ
มแต่บางคนก็เอาออกแต่หนูว่าชอบหนูกินเลยอันนั้นก็มีประโยชน์เหรอคะคุณหมออืม
อ่าอันนั้นน่ะ อันนั้นก็มีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องของการขับปัสสาวะ
ค่ะ
นะครับรวมถึงพวกของซังข้าวโพดอ่ะ เขาเอามาต้มกับตัวของอ่าไหมข้าวโพดอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับก็มีฤทธิ์ช่วยกับพวกล้างพวกของเอ่อ ถ้าเป็นภาษาก็คือล้างพวกตะกันของเสีย
อ
ในหลอดเลือืดพวกเนี้ยนะครับมันก็จะล้างได้ดีเพราะเรากินแต่ของที่เรียกว่ากินแต่ของที่มันหนักของที่มันหนักตัวนี้ก็คือไขมันกินเนื้อกินเค็ม
ม ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆมันก็คือการที่เรากินน้ำแต่น้ำเนี่ยบางมันไม่ใช่เราใช้สรรพคุณทางน้ำแต่เราใช้สรรพคุณทางยาที่มันมีความเย็นเพื่อที่จะเร่งขับน้ำออกแล้วก็เพิ่มน้ำในร่างกายเรากินน้ำเข้าไปแล้วก็ขับเป็นตัวไล่ทีนี้หนูลองคิดดูสิเราเวลาเรามีโซเดียมเยอะๆมีน้ำตาลเยอะๆแล้วมันไม่ออกมันกรองไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
มันขับไม่ได้มันก็จะไปสะสมตามเลือดตามเซลล์ นะครับตามข้อถ้าไปสะสมตามพวกเนื้อมากๆนะครับมันร้อนมันเกิดการอักเสบมากก็กลายเป็นแผลที่ผิว
ค่ะ
ถ้ามันไปอยู่ในตามข้อต่างๆก็ปวดข้อ
อ
อย่างเงี้ยืถ้ามันตกตะกอนเป็นพวกไอเอ่อฮิวลิกตกตะกอนไปตามข้อต่างๆก็กลายเป็นเกาต์ปวดข้อปวด
ม อืม
ตามข้อต่อกระดูกต่างๆมันเกิดจากสิ่งที่ทางทางแผนไทยก็คืออย่างเดียวเลยก็คือมันมีพิษพิษอยู่ในร่างกายพิษมาจากไหนพิษมาจากอาหารเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นไขมันเป็นน้ำตาลของหนักต่างๆที่อยู่ในร่างกายแล้วร่างกายไม่ได้เกิดการขยับเขยื้อนไม่ได้เกิดการระบายไม่ได้เกิดการขับเหงื่อขับปัสสาวะอุจจาระออกโดยสภาวะปกติที่ควรก็จะทำให้เกิดการสะสม
ค่ะ อืม
นะครับในอวัยวะน้อยใหญ่ของร่างกายได้มากทำให้เกิดการติดขัดของระบบไหลเวียนเลือด
ค่ะ อื
ก็เป็นที่มาของการป่วยทั้งหลาย
ม อ่า
ดังนั้นหลักการเราก็ไปไล่เอาน้ำดีไล่น้ำเสีย
นะคะ อ่าแล้วอันนี้ไล่ได้ไหมคะ
อืม ไล่ได้โอ้ยยังไม่ได้กินเลย
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลองชิมกันสำหรับน้ำชะเอมมาอยู่กันในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับ อี พี นี้เมนูของเราก็คือน้ำชะเอมต้ม
น้ำชะเอมต้มน้ำชะเอมต้มแล้วน้ำชะเอมต้มมันมีสรรพคุณช่วยอะไร
ค่ะ
มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของขับเสมหะได้ดี
อืม
นะ
ใช่เพราะว่าอมเวลารู้สึกชุ่มมาก
<coughs> อ่า
เป็นหวานที่ชุ่มคอมากๆเลย
ครับทีนี้เนี่ยเอ่อถ้าเป็นตัวของสมุนไพรที่อย่างเงี้ยนะสมุนไพรทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถเอามาเขาเรียกว่าเคี้ยวอ่ะเคี้ยวได้
ค่ะ อืม
เคี้ยวได้ก็คือเคี้ยวกัดเอาสารหวานของเขา
ค่ะ
บางคนก็บดเป็นผงนะแล้วก็เอามาโรยใช่เอามาชงทีนี้ใส่น้ำหรือชงน้ำก็เหมือนกันนะครับชงน้ำเสร็จปุ๊บนะถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของเสมหะในคออาจจะใส่
ค่ะ
บีบมะนาวใส่เกลือเข้าไปร่วม
ค่ะ
หรือบางคนชอบใช้น้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งใส่กับเกลือเล็กน้อย
อืม ค่ะ
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอาการทางเสมหะอ่าอันนี้ได้
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็ทำเป็นต้มเราต้มน้ำชะเอมเนี่ยนะครับยังช่วยบำรุงร่างกายช่วยอาการอ่อนเพลีย
ค่ะ
นะหมดไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงพวกเนี้ยก็กินน้ำชะเอมต้มได้เหมือนกัน
อืม สดชื่น
สดชื่นทีนี้ในกลุ่มของอาหารเขาก็เอาชะเอมเนี่ยไปตุ๋นถ้าเป็นทำเป็นอาหารที่เอาเอาเอาสมุนไพรไปทำเป็นยา
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เอาสมุนไพรไปทำเป็นยาเอาสมุนไพรไปทำเป็นอาหาร
อ๋อ
นะก็จะเอาชะเอมเนี่ยไปตุ๋นกับตัวของเอ่อพวกกระดูก
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นซี่โครงหมู นะตุ๋นชะเอมนะอาจจะใส่เขาเรียกว่าเครื่องเครื่องเม็ดเกากี้อาจจะใส่รากผักชีอาจจะใส่
ม
ตัวของโสมหรืออาจจะอันเนี้ยเป็นตัวช่วยบำรุงร่างกายทำให้
ค่ะ อืม
ร่างกายเขาเรียกว่าแข็งแรงเลือดลมไหลเวียน
อ่านะคะ
ชะเอม
อ่านี้เราได้มาเป็นน้ำละ
ชิมชะเอม ต้ม
กลิ่นหวานมากอร่อยไหมนะ อืม
<coughs> อ่ะแล้วก็ snack
เป็นขนมที่แบบ
ขนมเคี้ยวเล่น
คุณหมอวัยรุ่นเขาไม่กินกันนะคะคุณหมอ คุณหมอเคี้ยวสนุกเคี้ยวเพลินมากอืม
อมอมดูดดูด
แต่เขาก็แอบมีความขมขม
อืมมันต้องมีความขม
แล้วก็หวานปลาย
อ่ามันมีอยู่ในตัวของเขาบอกไม่มีขมเลยเป็นหวานเดียวเพียวๆก็คงไม่ใช่
ๆอืม แต่หวานมาแบบ
นุ่มๆแก้ไอแก้เจ็บคอไม่ต้องไปหาซื้อเคี้ยวได้แล้วหวานแล้วฮะ
ใช่ค่ะ หวานมาก หวานมาก
อืม แก้ไอแก้เจ็บคอนะอ่อนเพลียไม่มีแรงเป็นเขาเรียกว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องของในคอต่างๆนะครับแก้เกี่ยวกับเรื่องของคออักเสบก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของอาการเขาเรียกว่าเจ็บคอ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่านะคอแห้งนะอ่อนเพลียนะต้มน้ำชะเอมเนี่ยนะครับอาจจะใส่น้ำผึ้งน้อยๆถ้าคนชอบหวานเพิ่มนะสำหรับคนไม่มีปัญหาอันนี้นะนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำตาลระดับน้ำตาลแต่ถ้ากินเป็นชาได้อันนี้ก็แนะนำว่าต้มธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็จิบเรื่อยๆก่อนนอนนะครับหรือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเสลดเสมหะอะไรต่างๆนะครับเจ็บคอไออันนี้แหละนะครับไม่ต้องไปหายาอะไรมากมายเลยใช้ได้
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลใช่ไหมคะ ค่ะ อืม นั่งอมได้เลย
โอ้นี่ไงก็ยังเคี้ยวอยู่เลย
หวานจริงๆหวานจริงๆคุณหมอแต่ส่วนตัวชอบหล่อฮังก๊วย
อืม
อันนั้นคือหวานแบบหวานอร่อยนี่ก็เป็นคนติดความอร่อยอะ
หวานอร่อย ใช่สิ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือต้องอร่อยไว้ก่อน
ช่วงนี้ก็หวานนี่
อ่ะคุณหมอฝากหน่อยสำหรับ
<laughs> ครับ
พฤติกรรมของการที่ทำให้ตัวเองไม่มีระดับน้ำตาลที่มันโอเวอร์เกินไปมันควรจะต้องใช้ชีวิตยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
เรื่องการกิน
อ่ะจริงง่ายๆเลยเรื่องการรับประทานอาหารขนาดอันนี้ไม่มีน้ำตาลนะน้ำตาลปกติอยู่นะครับก็ต้องดูประมาทไม่ได้เพราะว่าเขาเรียกว่าอาหารที่เรากินเนี่ยมันหลีกหนียากหลีกหนีไม่พ้นเนาะนะครับเพราะนั้นก็ต้องตรวจสุขภาพประจำปีด้วยอย่าลืมนะครับเพื่อที่จะดูปริมาณไขมันตัวเองน้ำตาลตัวเองการทำงานของตับการทำงานของไตการทำงานของระบบร่างกายของเรานะครับว่ามีสภาวะเป็นอย่างไรในปีปีหนึ่งหรือรอบปีหนึ่งเพื่อใช้ในการวางแผนในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับปีต่อปีสุขภาพจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
ไม่ใช่ปีนี้แย่ปีต่อไปโอ้แย่กว่าเดิมปีต่อไปแย่กว่าเดิมนั่นกำลังบ่งบอกถึงสุขภาวะของเราที่ได้แย่ลงเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าคงตัวคงตัวก็ยังรักษาระดับได้ดีข้อสำคัญเลยก็คือถ้ากินยาปัจจุบันอยู่ไม่ได้บอกว่าหลีกเลี่ยงยาปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยาที่ลดไขมันลดน้ำตาลแต่ถ้าเราสามารถควบคุมพฤติกรรมนะครับเราสามารถลดควบคุมระดับนะครับต่างๆได้นะครับแล้วพยายามค่อยๆลดนะครับยาปัจจุบันลงจะได้ไม่เป็นเขาเรียกว่ามีผลกระทบนะครับในระยะยาวต่อไปนะครับก็ใช้สมุนไพรให้เป็นทางเลือกที่ถูกต้องนะครับในการควบคุมดูแลสุขภาพในเบื้องต้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับร่วมกับ
อืม
นะหมอ
ค่ะ
นะครับหมอที่ดีที่สุดก็คือร่างกายของเราหรือตัวเรานะครับโอเคครับผมน่าจะประมาณนี้
อ่า ค่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเรียนรู้เรื่องสมุนไพรอยากจะเจอสมุนไพรอะไรที่มันแบบพรีเมียมพรีเมียมต้องไปที่งานนี้งานสมุนไพรพรีเมียมนะคะจัดโดยกรมการแพทย์แผนไทยค่ะที่พาราไดซ์พาร์คชั้นสามนะคะใครมีเวลาว่างก็ลองไปดูนะคะไปรู้จักสมุนไพรพรีเมียมใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ไปที่ ครับผม
วันนี้น้องปิ่นก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามินแอนด์มิเนอรัลวอเตอร์มอบให้คุณหมอค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพลัดตาเทพทองค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับเมนูน้ำชะเอมนะคะเป็นหนึ่งในตัวให้ความหวานแล้วก็ตัวชุ่มคอด้วยฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับชะเอมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ ครับผม อืม สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์